เก็กฮวยสีสวยสดใส สรรพคุณมากมาย สวัสดีค่ะ พบกับ Sabaijung Station วันนี้พี่ได้แวะไปเยี่ยมเพื่อนที่บ้านนะคะ แล้วก็ไปเจอเก็กฮวยที่บ้านเขากอใหญ่ๆเลย บ้านพี่เนี่ยอยู่ที่อำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาคร ก็อากาศก็นะ ก็ร้อนๆหนาวๆนะคะ ไม่เหมือนกับทางเหนือ แต่สามารถที่จะปลูกเก็กฮวยได้ บ้านเพื่อนเนี่ยเขาปลูกเก็กฮวยเป็นไม้ประดับบ้านนะคะ โดยการปลูกเอาไว้ในกระถาง 1กระถาง แล้วก็ปลูกไว้ในปลอกซีเมนต์อีก1ที่ค่ะ ซึ่งตอนนี้กำลังออกดอกบานสะพรั่งเลย อันนี้เป็นต้นเดือนมกราคม ซึ่งเขาปลูกเก็กฮวยเนี่ยต้นไอ้สองกอเนี่ยมาหลายปีแล้วก็จะได้ดอกแบบนี้ทุกปีเลย ถามเขาว่าดูแลยังไงเหรอ เขาก็บอกว่าเหมือนกับพืชทั่วๆไปก็ปกติถ้ามีเวลาเขาก็จะรดน้ำหน้าร้อนเนี่ยจะรด วันละ2ครั้งนะคะ แต่ถ้าเป็นหน้าฝนก็ตามปล่อยไปตามธรรมชาตินะคะ แล้วก็ใส่ปุ๋ยพวกปุ๋ยคอกนี่แหละ เหมือนกับพืชอื่นๆเลย แล้วออกดอกก็จะออกดอกปีละ ช่วงหนึ่งอ่ะ ก็คือจะออกประมาณสัก 4-5 เดือน 4 เดือน ตั้งแต่พฤศจิกาธันวามกรากุมภาคือหน้าหนาวอ่ะ เขาก็จะออกดอกมาแบบนี้บานสะพรั่งแบบนี้เลย แล้วก็ หลังจากที่เขาหมดฤดูกาลของดอกเก็กฮวยแล้วเขาก็จะตัดให้สั้นนะคะ สั้นลงคือเอากิ่ง ก้านของมันของเขาเนี่ยออกไปนะคะ ให้เป็น เหลือตอไว้อะค่ะ ประมาณสัก10เซนอะไรประมาณนี้ แล้วเขาก็ดูแลรดน้ำของเขาไปเหมือนเดิมใส่ปุ๋ยรดน้ำไป พอถึงหน้าหนาวก็ออกดอกมาแบบนี้ สวยงามแบบนี้ละค่ะ ทีนี้เก็กฮวยเนี่ยออกดอกแบบนี้นะคะ ก็ไม่ได้ปล่อยให้สูญเปล่านะ เขาก็มีการเก็บเอาดอกเนี่ยนะคะ เก็บเฉพาะดอกที่บานนะคะ ได้ที่แล้วเนี่ยนะ เอาดอกเนี่ยเก็บมา แล้วก็เอาไปนึ่งค่ะ เอาไปนึ่งก่อนเพื่อฆ่าเชื้อโรค นึ่งสัก 3-5 นาที แล้วก็มาตากแดดให้แห้งประมาณสัก3แดด 3-4 แดดอย่างเงี้ย แล้วก็ใส่ขวดเก็บเอาไว้ ทำเป็นชาหรือว่าจะทำเป็นน้ำเก็กฮวยก็ได้นะคะ ซึ่งมีสรรพคุณมากมายเลยเก็กฮวยเนี่ย จากข้อมูลที่ค้นคว้ามานะคะ ซึ่งได้มีการวิจัยและเป็นที่ยอมรับอย่างชัดเจนแล้วว่าดอกเก็กฮวยเนี่ยนะคะ เขาช่วยลดความร้อนในร่างกาย ช่วยลดอุณหภูมิ หรือว่าช่วยแก้ร้อนใน ซึ่งแพทย์แผนจีนเนี่ยเขามีการใช้เก็กฮวยในเรื่องของการแก้ปัญหาร้อนในเนี่ยมานานแล้วนะคะ นอกจากนี้เนี่ย จากงานวิจัยเนี่ยก็ได้ระบุอีกว่าเก็กฮวยเนี่ยช่วยลดการอักเสบในร่างกายของเราได้นะคะ เช่นคออักเสบหรือว่าไอ ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันโรคค่ะ ช่วยลดอาการวิตกกังวลค่ะ ถ้าเราได้ดื่มชาเก็กฮวย อย่างเป็นประจำเนี่ยก็จะช่วยทำให้เราคลายความวิตกกังวลลงได้นะคะ พอเห็นดอกสวยๆนะคะ แล้วก็สรรพคุณดีๆแล้วก็อยากจะปลูกเก็กฮวยกันไหมคะ ปลูกเลยค่ะ ปลูกไม่ยากหรอก พี่เห็นที่บ้านเพื่อนพี่เนี่ยเขาก็ดูแลแบบธรรมดานะ แต่ที่บ้านพี่เองก็มีเก็กฮวยเหมือนกัน แต่มันไม่งามแบบนี้หรอกค่ะ เพราะว่าเราเนี่ยปลูกแบบฝากเทวดาเลี้ยงไม่ได้ดูแลเขาเต็มที่ แต่เขาก็ยังไม่ตายมีดอกให้ดูทุกๆปีเลยค่ะ การขยายพันธุ์ก็ใช้วิธีปักชำนะคะ หรือเราจะซื้อต้นกล้ามาปลูกเลยนะคะ คลิปนี้คงมีประโยชน์บ้าง ไม่มากก็น้อย อย่าลืมมาเป็นเพื่อนกับ Sabaijung Station นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ